ตอนนี้อยู่ที่สำโรงนะครับ เดี๋ยวว่าจะแวะเข้าไปที่อิมพีเรียล นะครับ เดี๋ยวจะแวะเข้าไปดูในอิมพีเรียลว่าวันนี้มีอะไรใหม่นะครับ ตอนนี้บนสกายวอล์กก็เดี๋ยวจะเดินเข้าห้างไป เอาไปกันเลยครับ นี่ก็เดินเข้ามาในตัวห้างแล้ว เดี๋ยวจะไปดูตรง จุดที่เขาแสดงสินค้า นี่เข้ามาตรงจุดที่เขาแสดงสินค้านะครับที่ชั้นหนึ่ง เป็นฮอลล์ข้างล่างก็เป็น ชีสนะครับ Cheese it up คนที่ชอบชีส ก็ควรจะต้องแวะเวียนมาดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะลงไปดูเหมือนกัน ไปกันเลยครับ นี่แถวยาวจะเดินเข้าไปดูชีสครับแต่นี่แถวยาวที่เขารอลูกชิ้น แต่ไม่ทราบว่าลูกชิ้นอะไร เดี๋ยวพาทัวร์ตั้งแต่ทางเข้านี่เลยนะครับ
แวะดูแวะเลือกก่อนได้นะคะ
ที่นี้เป็นลูกชิ้นนะครับ อันนี้เป็นขนมหวาน ก็ทั่วๆไปก็ ดูบรรยากาศในงานก่อน ถ้าเป็นนักกินแล้วก็ ไม่ผิดหวังครับมาที่นี่ อิมพีเรียลเวิลด์ ของกินมีไม่ขาด นี่ครับข้าวเหนียวปิ้ง ซาลาเปาติ่มซำ ก็ รุยสวน เขาไม่ได้มี แค่ของกินอย่างเดียวครับ มี ก๋วยจั๊บ เพลงให้ฟังด้วย
มีใครคนนั้นเดินไปนี้นะ ชั่วคราว แค่ต้องการเท่านี้ ได้ไหม ก่อนที่เขาจะมาแทน
เมียไม่มา
จิต จริงดิ คนที่จะรอ คงจะมีฉันอยู่ ให้ฉันเดินตามจะได้ ไหม เพื่อไว้ว่าเธอ กันไร อยู่คนเดียวจะไม่ไหว
ในส่วนอาหารก็พาดูหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นส่วนของ เขาไม่ได้มีแค่อาหารอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นพวกเบ็ดเตล็ด ที่มีมาขายด้วยนะครับ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอะไรพวกนี้ก็มี นะครับ อยู่ใน งานนี้นะครับที่ชั้นหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้า เครื่องประดับอะไรพวกนี้นะ
รักฉันมากมาย
นะครับเป็นเตล็ดพวกนี้แว่นตา แว่นตาก็จะเป็นแว่นสายตาด้วยนะครับ แว่นสายตายาว
สิ่งที่ฉัน
เสื้อน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ
ได้ไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันมีความอยู่ ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย ได้ไหม ก่อนที่จะร้อง ให้เขาเธอฟังใจ แต่เขาไม่ ได้ไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย ได้ไหม ที่ต้องรอ แต่เขาไม่เคยมา ดูเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สบายกับที่สิบห้านะคะ หากมันคงไม่
ต้นไม้ก็มีครับต้นไม้
หากฉันรักเธอ หากจะคิดทำยังไง หากจะทิ้งกันก็คงตามใจหากจะคิดทำยังไง
แล้วนี่ก็คือบรรยากาศ
หากจะทิ้งกัน
ของชั้นหนึ่งครับฮอลล์
ก็ คงตามใจ
Cheese it up นะครับ
เจ็บยังไง
ก็มีผู้คนมาทยอยเข้ามา
คงไม่ตาย เพราะฉันต้อง
จับจ่ายใช้สอยกัน
ให้ใคร จะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที จะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักทีและเพราะฉันรักครั้งนี้ฉันคง
คิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่านะ มาแล้วก็คือ Cheese it up อิมพีเรียลเวิลด์นะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ